Haeundae Street เป็นถนนคนเดินริม ทะเล ทะเลอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ขึ้นมาจากทะเลทางนู้น Let's go หาอะไรกินกัน เขาจัดงานวันคริสต์ ที่หาดมีต้นคริสต์มาสด้วยเดี๋ยวพาไปดู ดูกุ้งดิกุ้งลายมันแปลกมากเลย กุ้งลายมันแปลกแปลก ปูอลาสก้า ปู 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 อุ้ยอันนี้คือกุ้งลายเสือ กุ้งม้าลาย อันนี้คือถนนแห่งของกินของอาหารทะเลสด นี่เมนูยอดฮิตเขาคือปลาไหลแบบกินแล้วหยุ่ยมากแม่ ไม่ใช่แหนม อูด้ง อูด้ง อันนี้คืออูด้งปลาเส้นเป็นไม้ๆแล้วก็ ใช่เทมปุระ เทมปุระพริกหยวกเทมปุระกุ้ง เทมปุระอะไรก็ไม่รู้เป็น